เจ้าแมวตกปลาของเรานะครับ หลังจากที่เขาออกเรือหาปลาล่องแม่น้ำไปเรื่อยๆนะครับ ตัดมาอีกทีหนึ่งตอนนี้เขาติดอยู่บนเกาะกลางทะเลฮะ ซึ่งบนเกาะมีแมวอีกตัวหนึ่งนอนอยู่นะครับ มีบ้านด้วยตากผ้าอยู่งี้ด้วยนะฮะ ให้เพื่อน บนเกาะเป็นไงบ้างเนี่ย ลมมันสงบดีไหมหวังว่าลมไม่แรงจนบ้านพังนะ ดูแลตัวเองด้วย เอ๊ะแล้วนายหยิบไปตกปลาเราไปด้วยป่ะเนี่ย ใครส่งจดหมายมา หนีออกจากบ้าน เอาไม่ใช่สิ ไม่มีบ้านนี่ ถึงแม้ว่าเขาจะติดเกาะก็ตามนะ แต่ว่าทักษะการหาปลาของเขานั้นยังมีอยู่นะฮะ มีเรืออยู่หนึ่งลำกระโดดลงไป นี่เป็นไง ชำนาญแล้วฮะตอนนี้ อ้าวเขาเปลี่ยนวิธีตกปลาฮะ ในเมื่อเรามาอยู่กลางดงปลาอย่างนี้ เรื่องอะไรจะอยู่ข้างบนลงมาข้างล่างเลยดีกว่า เขาลงมาอยู่ในน้ำนะฮะ ใช้ฉมวกในการหาปลา แต่ว่าจะลงมาได้นั้นต้องมีถังออกซิเจนนะครับ นี่คือพัฒนาทักษะการตกปลาของแมวนะฮะ แมวเป็นสัตว์ที่เรียนรู้เร็วมากนะครับ หยิบมาก่อน ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ออกซิเจนจะหมดแล้วทำไง อ๋อ มันจะขึ้นไปเอง รอบนี้จับได้กี่ตัว จับมาได้6ตัวด้วยกัน มีปลาหลอดไฟด้วย1อัน จับปลาได้5ตัว ทั้งหมด100บาท กลับมาแล้วเพื่อน ยังไม่ตื่นอีกเหรอ ได้มา100อย่างนี้จับปลาได้ไม่เยอะแน่ เข้าไปในบ้านดีกว่า ในบ้านมีอะไร ในบ้านมีอาวุธให้จับปลา นี่คือถังออกซิเจน สามารถอัปเกรดได้ โอ้โห วิวัฒนาการของแมวตกปลา ตรงนี้คือ sub item เหยื่อปลานั่นเอง มีเหยื่อปลา มีระเบิดไฟฟ้า มีตะข่ายยักษ์ แต่ตังเราไม่มี 200-300 เองไม่แพง คือกะมาตั้งรกรากอยู่บนนี้เลยใช่ไหมเนี่ย มีอุปกรณ์พร้อม ไปตกปลากันต่อ Coral Reef Ocean Cave Seaweed Region มีหลายที่เลยเหรอ เยอะๆๆๆมา รวบมาทีเดียวเลยเป็นไง วิวัฒนาการของแมว ไม่โดนเลยเฮ้ย ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ ตัวใหม่ เอาเหยื่อมา รวม ได้หมดได้หมดเลย Jellyfish โอ้ไฟดูด วัด ได้600กว่าบาท โอ้โห คุ้มเลย เอาได้นี่ Jellyfish เห็นโดนช็อต นึกว่าไม่ได้ โอเค 3,000 แล้ว อัปเกรดหน่อย อาวุธ อันนี้ 3,000 ยิงได้3ฉมวกพร้อมกัน 3,000 บาทมาเลย หมดแล้วตังค์ โดนไหมโดน โดน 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 โดนไงเต็มๆเลย รัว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 อ๋อ คือถังออกซิเจนนี่มันลดตามที่เราหยิบที่เรายิงใช่ไหม ยิ่งยิงเยอะ ยิ่งหมดเร็ว โฆษณาเยอะไปนิดนึง เล่นจบหนึ่งรอบต้องดูโฆษณาหนึ่งที กลับมาแล้วเพื่อน เพื่อนหิวปลาเหรอ นี่คือ reward ให้นายนะ ถ้านายตกปลานิโม่ได้4ตัว โอเค โอเค ได้เลย เอ๊ะ เมื่อกี้ผมซื้อแพ็กเกจปิดโฆษณาไป มันมี remove ad 1 remove ad 2 อีกเหรอ คือไม่ใช่อันเดียวปิดหมดเหรอ เยอะมา ทั้งกองเลยเป็นไง มาสิ มาสิ มาสินีโม่นีโม่ นีโม่นี่ไง นีโม่อยู่นู้น เหยื่อมา จับมาทั้งหมดนั่นแหละ เฮ้ยมีฉลามด้วยเหรอข้างหลัง เอ้ยตัวใหญ่มา ปลาอะไร ทูน่าหรือเปล่าโอ้โหไม่ทัน ตัวใหม่มา ได้เท่าไหร่รอบนี้500ฮะ เฮ้ quest เสร็จแล้วเพื่อนนีโม่4ตัวได้มาอีก700ขอเติมออกซิเจนหน่อย500ฟันเฟือง600ฟันเฟือง700ฟันเฟือง1,200สูงสุดนี้เท่าไหร่ 2,000 ฟันเฟือง ดูแพ็กเกจสิ 2,000 ฟันเฟืองมัน300กว่าบาท แล้วถ้าเกิด starter pack จะได้เงินมากกว่าฟันเฟือง อ่ะ เราเป็นแมวเราไม่ควรจะน้อยหน้าอันนี้ดีกว่าไหม ปืนแมวไม่ค่อยน่าใช้อ่ะ 2,000 ฟันเฟือง เหลืออีก 1,000 ด้วยซ้ำมา อ๋อต้องตกตรงนี้ให้ครบ 100% ก่อนถึงจะปลดล็อกด่านต่อไปใช่ไหมเนี่ย โอเค เป็นยังไงปืนใหม่ โอ้โหเน้นๆยิงโดนนะได้แน่นอน เหยื่อมาหน่อย จับรวมกันให้หมด อีกตัวหนึ่ง มารวมๆกันมารวมๆกัน นั่นแหละ รวบไป อ๋อแมงกะพรุนคือออกซิเจนจะลดลงเยอะกว่าเดิม มีตัวใหม่มาแล้วฮะ มาใกล้หน่อยเฮ้ยนี่ ไม่โดน โดนแล้วโดนแล้ว คืออะไรอ่ะ ตัวอะไรไม่รู้ ได้มาอีก2ตัว ได้มา900อ๋อดูโฆษณาแต่ผมไม่ต้องดูเพราะว่าซื้อแพ็คปลดล็อกโฆษณาแล้วนะฮะ รับรางวัลได้โดยไม่ต้องดูโฆษณา มี quest อีกไหมเนี่ยไม่มีต้องรออีก6นาทีโอเค ไปทำงานต่อ มาเร็ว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  นี่ไงนี่ไงตัวใหญ่มาแล้ว นี่ด้วย ไปไหนล่ะไปไหนล่ะมานี่ อาหารมาแล้ว เอ้ยไม่โดนจับได้จับไม่ได้เหรอ ตัวมันใหญ่เกินได้แล้วนี่ไงเอ้ยปลาทอง ปลาทองนี่เรียบร้อย เป็นเงินเอ้ยเงินโอ้ยเงินทั้งนั้นเลยเมื่อกี้ ไม่ทัน ได้โอ้โห 2,000 เลยเหรอตัวนั้น ปลาทอง 3,000 ได้มา 5,000 41% วันที่ 9เฮ้ยฉลามตัวใหญ่ข้างหลังเมื่อไหร่จะมา ปลาหลอดไฟอยู่นี้มานี่ รวบไป มากันเยอะๆหน่อยสิปลาหลอดไฟมา เป็นฟันเฟืองนะฮะ นี่ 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 ตรงนี้ ให้โดน เฮ้ยโดนไหมเนี่ย โดนแล้ว ตัวใหม่ตัวใหม่ นีโม่มา นี่กระตุกโว้ยปลาตัวใหญ่มา โอ้โหไม่ทัน เพียบเลยตัวใหญ่ คือต้องอยู่ให้ได้นานๆใช่ไหมเนี่ย ปลาตัวใหญ่ๆถึงจะเริ่มมา นี่อะไรเนี่ย อ๋อ มาขาย500 บาทได้2ฟันเฟือง แต่ถ้าเกิดเราเอา2ฟันเฟืองไปขายราคา400กำไรเห็นดูหน้าเจ้าแมว นี่แหละ การค้าที่แท้จริง เฮ้ย ตัวสีเขียวมาเร็ววันนี้ จับให้หมดไม่โดน ได้แล้ว นีโม่นีโม่สีเขียวมา2ตัวเลยเหรอ โอ้โหอีกแล้วแมงกะพรุน เหยื่อมา จับให้หมดแมงกะพรุนไม่เข้าไปด้วยอ่ะ นีโม่ ตัวใหม่ตัวใหม่โอ้โดนแมงกะพรุนผมว่าน่าจะเกี่ยวกับเรือมากกว่านะ ถึงจะไปที่อื่นได้ มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาเยอะมาเยอะ ตัวใหญ่อีกแล้ว ตัวใหม่ตัวใหม่ ใช่ไหมตัวนี้ไม่ใช่ข้างบนข้างบนนี่ mission นี่โดนแล้วโอเค ได้ตัวหนึ่งเฮ้ยข้างล่างมาอีกตัวหนึ่ง ได้หลายรอบนี้ 2,900 ฮะ ได้10,000แล้วนะฮะ เดี๋ยวรอ 20,000 เดี๋ยวซื้อเรือ อ้าวด่านใหม่ปลดล็อกแล้วเหรอ Fishercat Dream นะฮะเหมือนกับว่าเราสามารถเติมออกซิเจนได้ ด้วยการกินเจ้าฟองอากาศที่ลอยอยู่นะฮะ เป็นด่านพิเศษเหรอ จับ เอ้า เดี๋ยวมันปลาอะไรเนี่ยเต็มไปหมดอ๋อน่าจะเป็นโบนัสแน่เลย เหยื่อ รวบ ไหนอะไหนฟองอากาศนี่เข้ามาใกล้ๆรวบ ฟองอากาศไปไหน ฟองอากาศ ฟองอากาศไม่มีแล้วโอ้โห เป็นโบนัส ได้ 3,400 โอเคเล่นได้ทีเดียวใช่ไหม น่าจะเล่นได้ทีเดียวฮะ เหลืออีก 3,000 ถึงจะซื้อเรือใหม่ได้ สีฟ้านี่ไวจริงๆจับยากมาแล้วสีเขียวมาแล้ว มากัดมากัด ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ แมงกะพรุนมันช็อตอะ 1,700 โอเค 20,000 แล้ว 20,090 เรือเท่าไหร่ 20,000 พอดีกับอีก100ฟันเฟือง มาติดเกาะก็ต้องซื้อเรือใหม่นะฮะไหนอะ นี่เรือลำใหม่ quest ยังไม่มาไปเรือลำใหม่ ไปได้ไกลขึ้น นี่ไงอยู่ที่เรือ ไม่ได้อยู่ที่ปลา Ocean Cave โอ้โหมาเลยมาทั้งกลุ่มเลย รวบให้หมด โดนไปโดนไปฉลามมาไหมเนี่ย มันจะมีฉลามไหมออกซิเจนลดลงเร็วกว่าเดิมฮะ ลดลงเร็วมากเลยออกซิเจน มารวมกันหน่อย นีโม่ กุ้งหอยปูปลาก็มา ออกซิเจนหมดเร็วมากอ่ะ ได้มา900ถึงแม้ว่าที่จับปลาจะดีนะ แต่ว่าถังออกซิเจนต้องอัปเกรดตามด้วย มันหมดเร็วมากอ่ะ มันเหมือนบีบให้ไปเล่นด่านเก่าๆก่อน ฟาร์มเงินก่อนอะไรอย่างนั้น แล้วค่อยมาใหม่ ตัวใหญ่ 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 ตัวใหญ่มา โดนแล้ว หยิบไม่ออกอ่ะ ตะข่าย เกิดอะไรขึ้น ได้มา 1,200 เดี๋ยวนะ อธิบายว่าบอกว่าให้กดค้างเอาไว้ มันจะเป็นการยิงต่อเนื่อง อ๋อ โอ้แต่ไม่ work อ่ะ ออกซิเจนหมดเร็ว หมดเร็วมาก ดู <laughs> กดค้างเอาไว้ฮะ ดูได้แค่500เอง ไม่ work อ่ะ ยิงทีละตัวเนี่ยดีแล้ว โอเค ถือว่าเป็นการมาพักผ่อนของแมวนะฮะ หลังจากที่ต้องหาปลาตามแม่น้ำ อยู่ท่ามกลางผู้คน วันนี้มาติดเกาะอยู่กับเพื่อนแมว แล้วก็มีแมวมาขายของ แมวพ่อค้า แล้วก็มีเรือลำใหม่ให้เราสร้างขึ้นมาในการไปตกปลาที่อื่นอีกนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ